สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพรมายางค่ะ
สวัสดีครับผมนายจุฑาพันโท ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าอำเภอบางระกำเดี๋ยวเราจะไปชมสวนไร่ไม้งามกันนะครับ แล้วจะไปสัมภาษณ์เจ้าของสวนกันด้วยครับ ตามมาได้เลยครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนไร่ไม้งามครับ เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของสวนกันนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของสวน ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ครับ ผม สุริยาพันโทนะครับ เป็นเจ้าของสวนไร่ไม้งาม
ตอนนี้ดำเนินกิจการมาได้เป็นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
กิจการตอนนี้ได้ดำเนินมาก็ได้อยู่ประมาณ 11 ปี ตั้งแต่ปี 47
พันไม้ที่นี่มีกี่ชนิดเหรอคะ
พันไม้ที่นี่ก็มีอยู่ประมาณ 20 กว่าชนิด
พาไปชมได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวเดินไปได้รอบเลยมีทุกที่เลย ไม้ประดับอย่างอันนี้ก็เขาเรียกว่าเฟิร์นข้าหลวง
อืม
เพราะมันเป็นไม้ประดับที่ว่า อยู่ในร่มเงา ไปอยู่กลางแจ้งไม่ได้ ต้องอาศัยร่มเงาของพวกเนี้ย มา ต่อไป อันนี้ก็คือไทรช้อนเงินช้อนทอง ชอบอยู่แดด ตัวนี้ก็คือไทรคอมแพคเป็นไม้ตัดแต่ง นี่คือไซส์เล็กมาดูไซส์ใหญ่ นี่คือไทรคอมแพคเป็นไม้ตัดแต่ง ส่วนต้นนู้นใบคล้ายๆเนี่ยคือจัง ต้นจัง คือต้นจาก ตัวนี้ก็คือชาฮอกเกี้ยน หรือเขาเรียกชาดัดชาที่เขาเอาไปทำ ดัดเป็นรูปช้างรูปม้าอะไรโอเคไปอีก มาเรื่อยเลยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว ยะวา ปาล์มยะวาปาล์มที่ มีเรื่องมีราวกันที่ ทำเนียบรัฐบาล ส่วนนี้ก็เป็นแส้หางม้า ตามแส้หางม้านะ แล้วก็ส่วนตัวนู้นเห็นชัดไหม คือกงไดอูน กงไดอูน มานี่มา เนี่ยคือไฟด่าง ไฟด่าง ไฟด่างนะครับ นี่ก็เป็นแดงแต่งพุ่ม นี่ก็คือไฟคอมแพคเหมือนกันเหมือนในตรงที่ว่าพุ่มใหญ่ๆนะแต่นี้ทำคนละไซส์ทำคนละขนาด สามารถเคลื่อนย้ายไปได้ ส่วนตัวนี้คือ มะพร้าวแคะ มะพร้าวแคะ หมดย่างที่พ่อบอกไปคือมะพร้าวแคะนี่คือไทรยอดทอง ต้องอยู่แดดเป็นไม้กลางแจ้ง ที่สวนเราทำน้ำหยดขายด้วยเห็นไหม โม้เป็นตัว เอา นี่ก็คือไฟ ช้อนเงินช้อนทอง
ก็ค่ะ
ช้อนเงินช้อนทอง ตัวไหน ส่วนตัวนู้นทั้งหมดเลยคือไซคอมแพค ทำแบบทรงไซธรรมชาติ พอไซธรรมชาตินู่นคือต้นจันผา ใบคล้ายๆใบเตยอะนะ ส่วนใบสีเทาๆมาขึ้นมาบนนี้ นี่คือตาลฟ้า เห็นไหมยะวาตัวนี้สวยมากนะเนี่ย นี่คือยะวา นี่คือยะวา ส่วนตัวนี้คือไซฮอลแลนด์ นี่คือนั้นหมดเลยเนี่ย นี่คือไซคอมแพคหมดเลย ส่วนด้านนี้คือไทรอังกฤษ ไทรอังกฤษนี่นะครับ ไทรอังกฤษแข็งแรงมากทนทานมากสามารถเกาะตอได้ นี่ปลูกตั้งแต่สูงขนาดนี้ จนรากมันเลื้อยไปอพยพไปอยู่ที่ดินเห็นดินไม่ได้พวกนี้รากวิ่งสู่ดินเลย ซึ่งใช้เวลา ขนาดนี้10,000 กว่าบาท โอ้ พอมาตรงนี้มาไทรฮอลแลนด์อยู่นี่ นี่คือไทรฮอลแลนด์ ทรงของเขาจะเป็นลักษณะพีระมิดตลอด ส่วนตัวนี้นะ มาเจอเกาหลี นี่คือไทรเกาหลีนี่เหมาะสำหรับ ปลูกเป็นกำแพง ไม่เหมาะที่จะเป็นไม้ตัดแต่งเพราะว่าใบ แตกแน่นช้ามาก ตัวนี้ก็พุทธสุภโชคสี ธรรมดาแต่ถ้าเกิดตัวนี้เป็นสุภโชคสีทอง สีเหลือง ส่วนตัวนี้ก็เป็นไม้ประดับอีกตัวนึงของจีนไม้จีนเขาเรียกว่าหงฟู่ เหมาะสำหรับที่ว่าจะเป็นไม้ ล้อม ไม้แก่นขอบ นี่พอมันอยู่นี่ ตัวนี้ก็คือ คริสติน่า ไม้ให้สร้างสีสันเป็นไม้รั้วไม้แต่งขอบไม้แต่งพุ่มก็ได้ไอ้ตัวนี้ก็คือหงฟู่ตัวนี้นะ ตัวนี้ นี่คือกาลเกตด่าง กาลเกตด่าง
แล้วต้นอะไรที่เป็นต้นที่ขายดีที่สุด
ตอนนี้เหรอถ้าเกิดณสวนนี้ ที่นี่ขายดีที่สุดก็คือไซคอมแพค ไซคอมแพคคือไม้แต่งพุ่มนุ่นทรงธรรมชาติแบบทรง เลียนแบบไม้บอนไซ
ลูกค้าส่วนมากเป็นกลุ่มไหนคะ
พวกนี้จะเป็นกลุ่มของ จัดว่าค่อนข้างรายได้ค่อนข้างสูงหน่อยคนรวยนะเพราะไม้ค่อนข้างราคาสูง แล้วก็จะเป็นสถานที่ราชการ เป็นบางส่วน
มีเนื้อที่ประมาณที่นี่ประมาณเท่าไหร่คะ
อยู่ประมาณ14 ไร่
10 ไร่นะ มีการดูแลต้นไม้ทั่วถึงไหมคะที่เยอะขนาดนี้
ก็ทำทีละโซนเพราะพวกนี้มันไม่ได้โตไวเหมือนผัก อย่างตัดแต่งเนี่ยมีอยู่ประมาณ1,000 ต้นก็ทำวันละ50 ต้น ทำวันละ20 ต้น
แล้วรายได้นี่ได้เยอะไหมคะต่อปี
รายได้ต่อปีก็ ขายได้เดือนละอยู่ประมาณ2-3 ต้น ต้นละ2-3 หมื่น ได้อยู่ประมาณเดือนแสนแสนแสน
ร้านนี่เปิดกี่โมงคะแล้วปิดกี่โมง
เปิดตลอดแต่ ปิด อยู่ประมาณ5 โมง4 โมง5 โมง6 โมง
ถ้าสนใจจะซื้อต้นไม้นี่สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ไหน
ก็ 0816748638
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมาก
ครับครับขอบคุณครับ